สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Channel ค่ะ กลับมาอีกแล้ว
นะครับ กับวันนี้ อี พี พิเศษมาที่เยาวราช เดี๋ยวเราจะไปดูกัน เราจะมาหาของกินกันดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน เราจะไปกินอะไรกัน บาย ลงทอง ตลาดเก่านะฮะ เลือกได้หนึ่งรสชาติ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มีแบบว่าทำทำสมัย
ใช่ ประยุกต์ใหม่ มีหมึกย่าง ต้มยำมะนาว ซาวครีม ไข่เค็ม และหม่าล่า
สนใจไหมคะ เข้ามาดูได้ค่ะ ตรงฟองค่ะ เลือกรสชาติได้นะคะ
เซตละแปดสิบบาทนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันในที่สุดเราก็ได้มาแล้วครับผม
กระทงทองไส้
กระทงทองนั่นเอง
ต้มยำมะนาว
ต้มยำมะนาว ที่ตลาดเก่า ร้านนี้นะฮะ อืม อร่อยนะ กรอบมาก
นี่มันแผ่นเกี๊ยวเนี่ย
ทุกคนคงจะได้ยินเสียง
อ๋อ
ต้มยำมะนาวเลย ต้มยำจริง อร่อย
เหมือนเขาเอาเอาเบคอน
อืม
ข้าวโพดมาแล้วก็หมูสับอ่ะ เอามาคลุกกับเหมือนแบบ เป็นครีมซอสมะนาวอีกทีนึง
อืม
แล้วก็ใส่ความเผ็ดๆของพริกไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อร่อย อร่อย อร่อยเลยทุกคน
แล้วคือกระทงก็คือกรอบมาก กรอบแบบกรอบเลยอ่ะ
อืม อืม อร่อยเหรออร่อยอืม
แปดสิบบาท
อืม
ได้สิบชิ้นค่ะ
อืม
ก็คือถูก เออ
อืม
อยู่ตรงตรงไหนไม่ลอง location
ตลาดเก่า
อืม
มันจะมีป้ายอยู่ตรงนี้แต่ว่าตลาดเก่าเหล่าตะลัก อืม
เดินเข้ามาเกือบสุดซอยค่ะ ร้านอยู่ซ้ายมือ
อืม ใช่ อร่อยครับ ดีมากๆเลย
คนละสองชิ้น
โอเค ครับกับร้านต่อไป
ร้านต่อไป
ร้านที่สองนะฮะ กระเพาะปลาอาม่า ร้านนี้ ผมไปให้ดูหน้าร้าน เจ๊หัว นี่เจ้าเก่ากระเพาะปลาแท้ ลองลองไปชิมดู อื เป็นไงกระเพาะปลา ร้อนนะ อืม
ไม่ร้อนอะไรอุ่นๆกันได้
ได้ได้ไหมได้ไหม
รสชาติที่คุ้นเคย
รสชาติที่คุ้นเคย อันนี้เราไม่เอาเห็ดหอมนะครับ จริงๆจะมีเห็ดหอมด้วย งับ อืม โอเคครับ แล้วก็มาร้านข้างๆนะฮะเดี๋ยวปลาทอด
อุ้มลองชิมก่อนนะนั้นยังไม่ได้ปรุง
อ่าอืม
อืม
ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด หน้า
ใช่ไปไม่ถูกเลยป้า
มินิบิ๊กซี นะครับ
ไม่รู้จะปรุงปรุงยังไง
เขาเขาเหมือนเขาเค็มนำหรือเปล่า
มันไปไม่ถูกอ่ะไม่รู้ บอกไป เนี่ยไปไม่ถูก
โอเค ร้านต่อไปครับ ร้านนี้เป็นร้านที่อากงพาป๊ามากิน แล้วก็ เราก็เลยจะมากินต่อ ร้านนี้เดี๋ยว
ข้าวต้มเป็ดกระเพาะหมูเจ้าเก่า
อ้าว มันคนละฝั่ง โอเค เดี๋ยวเรากลับกล้องให้ดู อยู่ตรงแถวนี้ฮะ ข้าวต้มกระเพาะหมูกับข้าวต้มเป็ด ปรื๊ด นี่เลย เจ้าเก่า ตั้งแต่อากง จนป๊าป๊าแล้วก็มา รุ่นเรานั่นเองนะครับ โอเค และร้านต่อไปนะครับ อยู่ตรงนี้เลย ติดกับถนนเยาวราชเลยก็คือ หน้าร้านหน้าธนาคารกรุงศรีนะสีเหลืองๆตรงนี้ นะครับ ร้าน เฮียตื้อหูฉลามเยาวราชนั่นเองนะฮะร้านนี้เคยมากินแต่จำชื่อไม่เคยได้ จำได้แค่หน้าธนาคารกรุงศรี เนาะ ตอนนี้เราสั่งอาหารมาแล้ว แต่ได้มาแล้วก็คือตรงนี้ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวดูอาหาร เมนูต่อไปกัน ตะกี้นะครับ เรียบร้อยอย่างรวดเร็ว แล้วก็ อันนี้เมนูต่อไปจะเป็นหูฉลามนั่นเอง นะครับ คนแน่นมาก นี่เวลาสี่ทุ่มครึ่งแล้วนะฮะ คนแน่นมาก อย่างที่สองก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้อย่างหนึ่งอย่างที่สามนะฮะ
ไม่กินป้ากินเลย
กุ้งอบวุ้นเส้นนั่นเอง
กุ้งอยู่ไหน อบอยู่
หนูกำลังจะเอาลง
โอ้
โอ
ไง้ โคตรกุ้งมีตัวเดียวปะ
ไม่
สาม
<laughs> สองตัว
มี
สามตัวเปล่า
โอ้โห
สองหรือสาม
นี่ ก็คือเทียบกับฝ่ามือ
สองใช่ไหมอุ้ม ลากันแล้วเหรอ
นี่สองตัวนะครับ
ลาได้แค่ไหนล่ะ
กุ้งก็คือตัวจะเต็มจานเลยนะฮะ
จับไอ้นี่ไว้ ไม่ร้อนไม่ร้อน
สองตัวเลยนะ
เออคลุกมันจะได้นี่
เต็มจานอะ
เต็มจานนะครับ
เครื่องมันจะได้แบบเออ
เพราะอะไรรู้ป่ะ
และแล้ว
แย่งกันกิน
อย่างที่สามนะฮะ
ไม่มันมันมันอร่อยด้วยล่ะ มันก็เลยแบบ
ร้านนี้ ให้สามสามผ่านไหมฮะ
ห้าดาวห้าดาวห้าดาว
แม่บอกห้าดาวอร่อยไหมฮะ
เออ
ให้กี่กี่ ดาวเต็มห้า
The best the best แม่บอกแล้ว the best
เฮ้ยสี่จุดห้านะฮะ แม่ถึงถึงก็บอกว่าจะมาซ้ำเลยทีเดียว
สิบเต็มสิบ
confirm จากสภาพ กุ้งตัวใหญ่มากทุกคน โอเคแล้วก็ร้านต่อไป
ว่า มาอะไร
นะฮะอยู่ข้าง Hotel Royal Bangkok Chinatown เนาะก็จะเป็นร้านขนม
บังคับ ขาย เหมือนกันต่างกันที่น้ำขิงกับ
อ่า เราได้มาแล้ว
อ้าว
กับ
นี่กินด้วยกันก็ได้นี่
กับนมสดใช่
รังนกแปะก๊วย
กินแล้ว
นะฮะ
อ่า
ร้อน
แล้วก็
ถั่วสิบบาทค่ะ
มีอะไรนะบัวลอย
เราสั่งรังนกแปะก๊วยแบบเย็นหนึ่งถ้วยแล้วก็มีบัวลอยน้ำขิงร้อนหนึ่งบัวลอยนมสดหนึ่งค่ะ
เผ็ดแล้วมันไม่หวานอ่ะ
เป็นไงฮะ
อร่อยค่ะ
มันมันเพิ่มหวานได้ปะ
อร่อย
ไหนแม่คนหรือยัง
บัวลอยน้ำขิงนี่ขิงจ๋าแน่นอน
แม่คนหรือยังน้ำตาลเขาใส่ตรงก้นนะแม่คนหรือยัง
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปกินก่อนฮะ
เขา
กินแล้วมันไม่มีรสหวานเลย
เราก็ว่าจะกลับกันแล้วนะครับตะกี้
ใช่
แต่ร้านนี้คือร้านแรกที่เราคิดว่าเราจะมาแต่เราหาเขาไม่เจอ
จะมากิน หาตั้งแต่นะตั้งแต่พี่มาเจอแล้วนะคะ
นี่ครับ ดูหน้าพ่อค้าฮะ หน้าพ่อค้า
ร้านพี่เขาอยู่ตรงไหนนะคะ
อยู่ไหน
อยู่ซอยเท็กซัสครับผมตรงข้ามร้านฮอทดอก
ซอยเท็กซัส ตรงข้ามร้านฮอทดอกนะฮะ
ข้างร้านไอศครีมหยวนๆนะ
อ่าตรงข้ามไอศครีมหยวนๆนู่นในซอยตรงนู้นป้ายแดงๆ เจเล็กซีฟู้ด
แต่ถ้าดึกหน่อยพี่เขาจะออกมาตรงริมถนน
ใช่ถ้าดึกๆหน่อยนี่เขาจะออกมาเนี่ย ไปตามนี้แล้ว
ชื่อพี่โยค่ะ
ชื่อพี่โยนะฮะเราติดต่อเขามานานมาก นี่เลยฝากด้วยนะฮะอร่อยมากที่ที่สุดในเส้นเยาวราชแล้วเราลองมาทุกร้านแล้ว น้ำจิ้มเด็ดมากใส่ยาเสน่ห์ ในที่สุด เราก็ได้กิน
Mission complete
สั่งน้อยแต่สั่งนะ
เพราะว่าเป็นร้านสุดท้ายแล้วกว่าจะหาพี่เขาเจอ
อิ่มมากกินมาห้าหกร้านแล้วนะครับ นี่เลยก็เขาจะมาอยู่หน้าตั้งโต๊ะกลางเยาวราช นะครับ นี่ตรงตรงข้าม Hotel Royal Bangkok เลย นะครับอาจจะอยู่ตรงนี้บ้างตรงนู้นบ้างนะฮะ
อีกแล้วนะไม่รอนะ
เป็นไงเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิม
เป็นไง โอ้ อืม
กลุ่มมาก แต่ปลากับแม่กินมั้ง
ชื่อร้าน
อร่อยอ่ะจริง
ชื่อร้านสายหมึกย่างหาเอาเบ้า
แม่
ไม่เอานะไม่เอานะ
อ่ะปลา
สายย่าง
เย็นแบบ
อร่อยจริง
อิ่มคืออิ่มแล้วไม่ไหวจริง
ชอบความกรึบของเอ็น แม่
โอเค ก็วันนี้
ค่ะ mission complete แล้ว เรา
mission complete แล้วเราเจอร้านแล้ว
แล้วก็
ร้านที่เราตามหา
ปิดคลิปตรงนี้เลยที่ร้านปลาหมึกย่างของพี่โยนั่นเองค่ะ
<laughs> โอเคนะครับ ก็ยังไงฝาก
ถ่ายพ่อค้าไว้เป็นเอกเป็นหลัก
กดไลค์กด Subscribe นะครับ ให้กับช่อง Shishi Channel
ซิจี้
อ่า Sissy Channel กินปุ๊บลิ้นรวนเลย อ่ะ ปิดคลิปกันตรงนี้เลยดินะฮะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
นะครับ โอเค
น้องน่ารักมากเลยมาตามหาซื้อปลาหมึกร้านผม
ได้เลย อร่อยสุดในย่านนี้บอกเลย
อ่า ต้องมาลองต้องมาลองอยู่ซอยเท็กซัสครับ
ตัวตึง ตัวตึง ตึงไปทั้งตัวแล้วตอนเนี้ย โอเค
พ่อค้าก็พุงนะ
ได้ครับผม โอเค ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ บาย